วันนี้จะมา unboxing นะคะ มารีวิวพัสดุที่เราสั่งมานะคะ มีคนสั่งมาให้ จาก Lazada Thailand จึง ขี่ แค่นั้นเองเป็นอะไรเนาะ ไฟก็ไม่ค่อยพอนิดนึงนะคะ มืดๆนิดนึง เย้ กันกระแทก หัวเว่ยมีเดียแพด ที ห้า โอ้ iPad โอ้ ไม่ใช่ iPad เป็นแท็บเล็ตนะคะ ตึ้งหนึ่ง เราจะ สงสารไฟเราจังเลย ไฟเราไม่พอ ไปทำตก
บ่ได้ชาร์จแบต
<laughs>